ตกปลาใช่ไหม ตกปลา ลมแรงมากนะคะ ฝนตกแล้วก็ลมแรงทำให้ต้นข้าวโพดของเราเนี่ยคือแบบเลี้ยวไปเลยนะคะ นี่แหละนะคะ ชีวิตการอยู่ต่างแดนเนาะ ก็ทำไร่ทำสวนเหมือนบ้านเราค่ะ ใครที่ชอบทำไร่ทำสวนบ้างนะคะ ก็จะเห็นนะคะ จะให้ทุกคนได้ดูกันนะว่า ของบ้านอื่นเนี่ยคือแบบสวยงามขนาดไหนอะ ต้นข้าวโพดของเขาสูงสูงนะ ฝั่งนี้ยิ่งสูงใหญ่เลย ฝั่งเนี้ยนะ ของเขาสูงมากนะคะ ส่วนของเราต้นเตี้ยๆนะ เพราะว่าเสริมหลายรอบนะคะ เสริมหลายรอบเลย ก็มีทั้งต้นเล็ก มีทั้งต้นใหญ่นะคะ สเปะสปะกันไปเลยจ้า สเปะสปะกันไปเลย สัญญาณดีหรือเปล่าเนาะ นะ ไม่รู้ว่าสัญญาณใช้ได้หรือเปล่านะคะ เสียงนกนี่แบบสุดยอดมากนะคะ มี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 เลยจ้ะ พาไปดูผักของญาติเขากันนะคะ อันนี้คือต้นพริกนะ อันนี้ของคนพม่านะคะ ของคนพม่า อันนี้เป็นต้นมะเขือนะคะ มะเขือฝั่งนี้ ต้นเล็กๆนี่นะคะ เป็นมะเขือขมนะคะ ฝั่งนี้นะ อันนี้คือมะเขือขม ของคนพม่าเขานี่คือแบบงามนะจ๊ะ กำลังงาม ข้าวโพดของเขางามอยู่ เขาจะเหลือประมาณสามต้นสี่ต้น อ๋อ บางต้นนี่คือมันล้มเนาะ เพราะลมแรงเหมือนกันนะ ลมแรง ฝั่งนี้ลมแรงนะคะ ข้าวโพดล้ม แล้วก็เขาก็เอาดินมาเหมือนกัน เอาดินมาถมถม ฝั่งนี้ก็ถมเรียบร้อยแล้วเหมือนกันเนี่ย อู้ ทำไมต้นของเขาอวบมาก ต้นอวบอวบใหญ่ๆนะ เรามันน้อยจังอะ ต้น อุ๊ย อุ๊ย กระต่าย อ้า กระต่ายน้อย โอ้โห กระต่ายน้อยมากินของเขาเรียบร้อยเลยอะ เนี่ย จนกินเรียบเลยเนี่ย ป้า ดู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 กระต่าย ผักของอาเขา ว้าว ถั่วโดนกินเรียบเลย